มาดูแบตลิเธียมฟอสเฟตที่เสียกันนะครับ อาการเสียที่ผมเจอมานะครับ ก็คือจะมี 2 ชุดนะครับ ชุดหนึ่งก็คือเป็น 2 ก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้มากับ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ไฟโซลาร์เซลล์ที่เป็นสปอตไลท์นะครับ ก็คือเป็นแบตที่มีหัวเกลียวเหมือนกันนะครับ ชุดที่ผม เจอว่ามันเสียนะครับ จะเป็นหัวเกลียวทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือตัวนี้น่าจะ BMS เสียก็มันหรือไม่ก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า นี่ครับมันดันออกมาอย่างนี้เลยนะครับ น่าจะร้อน BMS น่าจะเสียไฟชาร์จเกินนะครับ ทำให้เกิดความร้อนแล้วก็ วาล์ว ดันวาล์วเปิดนะครับ ดันวาล์ว safety ของมันเปิดนะครับ กันมันระเบิดนะครับ เกิดความร้อนมากก็เลยเสียนะครับ น่าจะชาร์จเกิน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ น่าจะใช้ไฟเกินครับ ผมจำไม่ได้ว่า ก็คือประกอบให้ลูกค้าไปใช้แล้วมันเสียนะครับ ตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่ประมาณเกือบ2 ปีได้แล้วครับ ที่มันเสียมา ที่เสียทั้งหมดที่ผมเจอมาก็คือมีครับ6 ก้อนนะครับ ทั้งหมดจะเป็นแบบหัวเกลียวทั้งหมดเลยนะครับ ที่เสียที่ผมเจอนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเจอแบบไหนบ้างนะครับ ที่ผมได้ยินหลายท่านพูดกันนะครับ ว่าแบตหัวเกลียวเป็นแบตมือสองนะครับ ผมก็ เห็นในแพ็คของชุดแบตพวกรถทัวร์รถบัสของต่างประเทศครับของจีนที่ เข้ามาครับ ยกมันจะเป็นกล่องประกอบแพ็คเข้ามาเลยนะครับ หรือดูข้างในจะเป็นแบตเกลียวทั้งหมดนะครับ กับแบตซองนะครับ ผมก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นมือสองเหมือนกับที่พูดกันนะครับ ว่า แบตที่เป็นหัวเกลียวมานะครับ อาจจะนะครับ อาจจะเป็นแบตมือสองก็ได้นะครับ แต่แบตที่ไม่ใช่หัวเกลียวที่ผมใช้มานะครับ ยังไม่มีปัญหาเลยนะครับ ชุดนี้เป็นชุดแรกๆที่ใช้มาพร้อมๆกับพวกหัวเกลียวนะครับ ใช้มาพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่ว่าตัวหัวเกลียวนี่เสียไปแล้วนะครับ ไอ้พวกที่ตัวนี้ยังอยู่นะครับ พวกนี้ใหม่ๆซื้อมาแพงหน่อยนะครับก้อนละเป็นร้อยเลยนะครับ ก้อนละเป็นร้อยเลย เดี๋ยวส่วน ช่วงใหม่ๆนี่ก็คือเป็น แบตก้อนสีฟ้านะครับ ก้อนสีฟ้านี่อยาก เดี๋ยวนี้ผมก็ซื้อถูกหน่อยครับ60กว่าบาทนะครับ แต่พวกสีก้อนสีนี้ก็ยังมีราคาอยู่นะครับ ก็ น่าจะมีหลายเกรดนะครับแบตเตอรี่ แล้วก็ช่างๆเราก็เลือกดูเอานะครับ ว่า แบบไหนน่าจะดีนะครับ แนะนำลูกค้าให้มันถูกนะครับ โอเคครับผม